เฮ้ย อ๋อ เอาละครับว่างเว้นจากงาน พักเที่ยงก็โทรศัพท์คนละเครื่องเลยเนาะ โอ้ยนั่นหาวอย่างใหญ่
เอ้ยจู
อัพปลื้มใส่กระตั้งคู่ถอดล้อหลังอ๋อถอดโช้ค เพราะว่ายางหน้ายางหลังเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเนาะ ยางหน้ายางหลังสายไม้เปลี่ยนเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับเสร็จเรียบร้อย
แล้วถอดโช้คเปลี่ยนโช้คใหม่ อ่ะไหนของเอามา
หนักกว่าไม่มีฟาร์มอีก
ส่วนโช้คหลังนะครับเราก็มีทั้ง ช้างตัวเหมือนและก็ช้างแท้ๆพอดตัวเหมือนพอดแท้ๆนะครับ มีมากมายหลายสีนะครับ มีไว้คอยบริการครับ
ถ้ายกปั๊บโคตรเป็นประโยชน์อะ
เอาละครับวันนี้ร้านท.มอเตอร์ของเรานะครับมีสินค้ามาแนะนำนะครับ เอาวันนี้แนะนำ ตัวนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะแคมเนาะ อันนี้เป็นแคมของเวฟ125นะครับ อันนี้เป็นแคมเบอร์1นะครับ ทางร้านเคยเอามาใส่แล้วรู้สึกว่า พอได้ครับกระฉูดพอสมควร แคมตัวเดียวได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านครับ นี่สเปค อันนี้เป็นแคมของ125จากสำนัก
Devil Performance
หรือของ เวฟ125ครับเราสั่งมาหลายตัวอยู่ครับ ต่อไปก็ เวฟ110i นะครับ เป็นของอะไรนี่
SKS
หรือ ตั้มบางพลี นะครับ นี่ มีอยู่หลายตัวก็ เอามารีวิวให้ดูนะครับ เห็นลูกค้าหลายๆท่านก็สอบถามมาว่ามีไหม มีนะครับ พร้อมกับกล่องปลดรอบของ เวฟ110i 2000อะไรนะฮะ
21
2021นะครับเอาแกะดูหน่อยสิ ไหนเนาะตัวนี้ ตลับเกมหรือเปล่าเนี่ย
แปลกกว่ารุ่นอื่น
แล้วรอบตัด 13,000 รอบนะครับตัวนี้ นะ ยังไม่พอนะครับตามกระแสนะครับกระบอกโชค เวฟร้อยนะซึ่งเป็นดำนั่นเองนะครับ มีดำอยากได้ดิดมีดิดอยากได้ดำนะครับเอาลองแกะดูสิหน้าตาเป็นไง กระบอกโชคทั้งชุดนะครับทั้งพร้อมแกนนะครับ สำหรับรถที่ใช้ดำนะครับ ตามกระแสนะครับช่วงนี้ แล้วเราก็ยังไม่พอนะครับนี่ ดุมเดิมเราก็มีไหนดุมเดิมนี่ดุมเดิมก็ เป็นของยาซากิเลยนะครับเป็นดุมแท้ สำหรับดุมเดิม ล้อหน้านะครับ เห็นลูกค้าน้องๆบอกว่าวัยรุ่นอะไรนะ ถ้าแต่งใส่ดุมก็เรียกว่าวัยรุ่นอินโด ไม่รู้
แม็กอันนั้นแม็ก
นี่ ในเมื่อดุม กำลังฮิตหลายในขณะนี้เราก็ต้องมีนะครับ เรามีสองอย่างนะครับสามอย่าง ดุมกลึง ดุมเจาะกลึง ส่วนตัวนี้นะครับ ดุมเจาะ ทรงเฟืองเจาะด้วยนะครับเจาะ แล้วก็ทำรูปเหมือนเฟืองเนี่ย ทรงเฟือง มีนะครับ ก็เห็นว่า ขายดีนะครับตอนนี้ สั่งมา10ตัวก็แป๊บเดียวหมด มีหลายตัวนะครับวันนี้หลากหลาย รวมทั้งผ้าเบรก PCX ผ้าเบรก Forza กดโซ่กลิ้งโซ่มีพร้อมนะครับ โอเค ยังมีอีกหลายรายการแต่ก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อน เก็บได้เลยนะครับช่าง ยาง 45/90 ช่วงนี้เนาะกระแสมาเนาะ
ครับผม
แล้วอันไหนเอาอะไรนะ เปิดดูสิ
หน้าโชค บอกโชค
โชคหน้า เป็นชุดเลยครับ เอาไปใส่ ดำ
140
110 110แต่ก่อนเป็นดิดหรือดำ
ดิดครับ
มีดิดแล้วอยากได้ดำเนาะ ถ้าคนมีดำก็อยากได้ดิด
ครับ
ให้ดูเจ้าของนะอยู่บ้านไหนนะไอ้หนุ่ม
น้องบอลครับ
ทีมงานน้องบอล เขามีดิสเบรกครับแต่ต้องการดำ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนาะ <laughs> และดุมซื้อเลยเนาะ
ครับผม
โอเคครับ ถ้าใส่เสร็จเอามาโชว์หน่อยเด้อ
ครับผม
โอเคครับ